สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 เราก็จะพาไปดูกันเลยว่า ยางแต่ละชนิดนั้นราคาจะเท่าไหร่มีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นเป็นชนิดไหนนั่นเองครับก่อนอื่นก็มาฟังความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ายางตรงนี้ก็คือเป็นราคาของตลาดกลางนั่นเองครับสำหรับราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นราคาซื้อขายก็จะไม่เท่ากันแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับก็คือปรับบวกหรือเพิ่มขึ้นก็ ประมาณไม่เกิน3บาทนั่นเองครับอันดับแรกเลยผมก็จะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 68 บาท 50 สตางค์วันนี้ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 65 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 70 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 73 บาทวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 2 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาทยางก้อนถ้วย DRC 100% 57 บาทวันนี้ไม่ดีปรับตัวลดลง 30 สตางค์ราคาท้องถิ่น 54 บาทยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 28 บาท 50 สตางค์ปรับลดลง 15 สตางค์ราคาท้องถิ่น 25 บาท 15 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 31 บาท 31 สตางค์ปรับลดลง 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 28 บาท 31 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 37 บาทปรับลดลง 24 สตางค์ราคาท้องถิ่น 34 บาทและยางก้อนถ้วย 70% ยางเครป 39 บาท 80 สตางค์ปรับลดลง 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 36 สตางค์ 36 บาท 80 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อและการขายยางพาราของต่างประเทศก็คือตลาดโลกนั่นเองครับในแต่ละตลาดโลกในภูมิภาคและประเทศต่างๆนั้นจะมีการซื้อขายขึ้นลงกันอย่างไรเราก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ